สวัสดีค่ะ พวกเราทีมกาแฟ Haha ค่ะ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตบางเขนค่ะ สูตรกาแฟของเราก็คือมี สอง สูตรนะคะ สูตรแรกก็คือเนท NESCAFE ซอยบีไอค่ะ แล้วก็สูตร สอง ก็คือ NESCAFE green tea ice ค่ะ ค่ะสำหรับประสบการณ์ที่ได้เข้ามาเป็น สามสิบ ทีมของ NESCAFE นะคะ ก็คือได้ประสบการณ์จากการเขียนแผนแล้วนำแผนที่เขียนมามาปฏิบัติในการทำ NESCAFE จริงอะค่ะ ได้ศึกษากลุ่มผู้บริโภคว่าในการเขียนแผนของเราในโครงการนี้ สามารถใช้ได้จริงไหมอะค่ะสำหรับความรู้สึกประทับใจที่เข้ามาในโครงการนี้นะคะ ก็คือมีความรู้สึกได้รับความรู้จากการประกอบธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนต่างมหาวิทยาลัยค่ะสำหรับจุดเด่นของสูตร NESCAFE ที่เราคิดค้นขึ้นมานะคะ ก็จะมีด้วยกัน สอง สูตรก็คือสูตรที่ หนึ่ง ก็คือ NESCAFE ซอย วี ไอ นะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมนมถั่วเหลืองค่ะ ซึ่งนมถั่วเหลืองก็จะเน้นเกี่ยวกับสุขภาพ จากเพิ่มความเข้มของกาแฟลดความเข้มของกาแฟลงค่ะ ส่วนสูตรที่ สอง ก็คือเป็นสูตร green tea ice ค่ะ สูตรนี้ก็คือผสมชาเขียวค่ะ ส่วน จะทำให้ช่วยสุขภาพตอบโจทย์สโลแกนของเนสเล่ค่ะ ก็คือเป็นกาแฟที่ไม่ใช่มีแต่ความอร่อยแต่ยังส่งถึงสุขภาพที่ดีแก่ผู้บริโภคค่ะ ก็สำหรับทีมกาแฟ Haha นะคะ ก็ขอฝากให้พี่ๆน้องๆช่วยติดตามการการทำงานของเรานะคะ หรือว่าใครที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยศรีปทุมก็ช่วยเข้ามาซื้อกาแฟของเรามาทดลองสูตรของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ